สวัสดีค่ะ วันนี้มาจัดการออเดอร์ใน Shopee กันค่ะ กดเข้าแอปไปเลย ไปที่ฉัน ร้านของฉัน ที่ต้องจัดส่ง นี่นะคะ กดไปที่จัดส่งสินค้าค่ะ ตัวแรก drop off คือเราไปส่งพัสดุที่สาขานะคะ ส่วนข้างล่างนัดรับสินค้า คือให้เจ้าหน้าที่เขามารับสินค้าที่บ้านเรานะคะ กด drop off ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น drop ship <coughs> จะต้องกด drop off นะคะ เพราะว่าที่อยู่รับสินค้าของร้านเนี่ยจะคนละที่อยู่กับของเรานะคะ ตรงนี้กด drop off แล้วกดยืนยันค่ะปกติตัว คิว อาร์ code มันจะขึ้นมาเป็นสีเข้มๆนะคะ ถ้าไม่สีเข้มให้เรากดสร้าง คิว อาร์ code ค่ะ จากนั้นแคปหน้าจอค่ะ กดตกลงนะคะ ไปหน้าแอป Paperang ค่ะ กดเลือกภาพ ตัด อ่า ปกติตรงนี้ โอเค โอ โอเคนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดปริ้นค่ะ อ้าว ไม่ออก เอาใหม่ กดย้อนดูประวัติได้นะคะ เอ โอเค ถ้าเครื่องมีปัญหาอย่างนี้แสดงว่า อ่า มันไม่ connect และมันไม่เชื่อมต่อแล้วค่ะ อ่า เอาบลูทูธออก กดแอปออก จากนั้นมาเปิดบลูทูธใหม่ เปิดแอปใหม่ เนี่ย เชื่อมต่อสำเร็จนะคะ ไปแก้ไขบันทึก กดตรง เอ่อ ด้านบนสามรูปอะค่ะ รูปแรก ดูประวัตินะคะ พิมพ์ประวัติ ตัวนี้ตัวที่เราเพิ่งพิมพ์ไปเมื่อกี้ อ่ะ กดสั่งปริ้นค่ะ กดพิมพ์ทันที เห็นไหมคะ เรียบร้อย ตอนนี้อ่าเรามาดูก่อนว่าสินค้าลูก เมื่อกี้ลูกค้า ตรงนี้ต้องทวนเลขให้ดีนะคะ ลูกค้าสั่ง น้ำหยดสิบ สังเกตตรงนี้ค่ะ คือ เอ่อ ข้อมูลการจัดส่งนะคะ เมื่อเรากดจัดส่ง แล้วก็ Copy ในส่วนของ คิว อาร์ Code ออกมาแล้วเนี่ย ตรงข้อมูลการจัดส่งเนี่ย เราจะได้เลข การจัดส่งตรงนี้ทันทีให้กับมาเช็คกับตัว คิว อาร์ Code ที่เราปริ้นนะคะ เอส ดี โอ เอฟ เก้าหนึ่งสามแปด โอเค เป็นตัวเดียวกันนะคะ เช็คออเดอร์ให้ถูกต้องว่าจัดส่งอะไร เช็ค number ให้ถูกต้องนะคะ แค่นี้ค่ะ